สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาว มื้อนี้เฮาอยู่ดงทุกคนเลย ดงที่สปูถ่ายลงเมื่อวานนี่แหละเนาะมาเก็บยานางก็เลย มีโอกาสเข้ามาใหม่เนาะทุกคนเข้ามารับจ้างทางดงมื้อละ60,000กีบเนาะเฮาก็มากัน3-4คนนี่แหละโอ้เอาทางหลังกับอาเนาะสาวดาวเอ้ยหันหน้ามาแน่
สบายดี มาหับจ้างมือละ60,000พอได้เงินค่ารถมือเอา
<laughs> ไก่สิเมื่อปะแล้วนะไหม
แน่
ขารถพ่อมาได้เมื่อมือนั่น
ค่ารถพ่อมาได้เมื่อมื้อนั้น
สปูก็ยังไม่เคยทางจ้าเถื่อเนาะพี่น้องประสบการณ์แรกครั้งแรกครั้งทิมอิดเนาะ มาทางดงต้นไม้นี่ก็มีแต่ ไม้แข็งๆเนาะทุกคนเลย ไผสิเคยทาง เพราะว่าบ้านสปูบ่มีดงเนาะอีกอย่างสปูก็บ่มีดงเลยพี่น้องเลย บางคนนี่ก็มาหับเมาบางคนก็เอาเป็นรายวัน หับจ้างทางดง มือมาเก็บยานางมาอั่นมายามเบิ่งซื่อๆมันได้ค่าจ้างก็เลยมาทาง โอ้อาข่อยใส่แล้วพันปกปก <laughs>
มาหับจ้างวันละ60,000 กีบก็เอา มาเห็นกันนะพร้อม พี่น้องเอ้ย
โสดเข้าไปพูมันบ่คือไม้โคกบ้านเฮาติเนาะ
คือและน้ำก็ไหล พัดลงก่อน
พันสำเฮาพันได้แฮะเนาะ
โอ๊ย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 
สาวดาว คือบ่ดงบ้านเจ้า
ตัวนี้ยาก
<laughs> ยาว
เบิดมือได้ก็สามต้นเนาะ
บ้านเจ้าแหละไม้เนื้ออ่อนบ่
ไม่เหนืออ่อน
ดงทางเขตฮ้อนมัน มีแต่ไม้เนื้อแข็ง
เฮ็ดไปอยู่นี่ก็เพิ่นมีเฮ็ดอยู่เนาะ
ผู้สาวพันไม้ผู้สาวทางดง มีแต่น้ำทางนี้ หกก็หก เก่ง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  โอ้ย สิแม่นไม้แก่นเด้ เครือกันยังแก่น มา มันขักด้วย ฮะ โอ้ย สมชื่อว่าดงอีหลีเนาะ ไม้ยังกะเนื้อแข็งเด้อ น้ำเด้นี่ น้ำ เออ จบ เก็บมันเกาะตัวเอง ยังออกเด้อตากล้อง ตกอีหลี
ขออู้งานได้แบบนี้
เฮ็ดเป็นตัวเอง เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ลงฮอบแลงเนาะ ทางส่ำใดส่ำหนึ่งก็ขึ้นไปกินข้าว กินข้าวเที่ยงแล้วก็ลงมาเนาะ เบิ่งแหน่ทางบ่อนนี้ เฮ็ดคืออันยังบ่ทางแล้วนี่แหละ เครือมันหลายอีหลีเนาะ ปล่อยทางไปนี่แหละ ได้ส่ำหั้น อุ้ย บ่ไหว บ่ไหว ทาง แถมไม้แก่นๆ แข็งๆ เนาะ จักแม่นสิซังอันนี้มันยุมันยะ โอ้ เป็นเครือบ่ ยานางก็หลายหลาย แต่อ่อนสอน บึดจะบึดคำเลยสิได้ค่าแห้งอยู่บ่ <laughs> ทีมงานเสือแดง
ปลูกเขาก็ทางไว้แล้วนะ เนาะปลูก
เขาบ่เลปลูกบ่แม่นเฮา
ในชิปกกข่อยก็เอาเนาะ
มีพวก
เนาะ
เจ้าข้อปลูกเขาก็
เนาะดาว
เจ้าข้อปลูกเขาก็สิข้อนำ
แม่ยังมาทางให้รับจ้างนะยังอยากปลูกใส่ดินเขาอยู่
เขาจะได้ก็เพิ่นค่ะ
โอ้ย
เว้าเด่นซื่อๆ
เขากำไรซองต่อ
ขนาดมาฮีดยานางก็ยังอยากทางดงได้ทางสมใจดีเนาะ
เขาให้เก็บยานะก็พอเลยเนาะ
<laughs> มาเก็บยานางมาทางดงบัดนี้ บั้นทั้งเทิงที่อ่า นั่นแหละนั่นแหละ ทีมงานเสือแดงอ้าว บ่แล้วนี่บ่ให้เมื่อแล้วบัดนี้
สู้เพื่อครอบครัว โรงงานเขาก็เอาเนาะ น่าจะมีพักได้
อากำลังขุดมันต้น เงามันต้นคือ
มันเหือเนาะ
ประมาณจักปีแล้วจะว่ามันตัวนี้
50 ปี
50 ปีแล้ว
แต่ผมมันไปเกิดก็เบิ่งแล้วว่าดงมันสะไดเลย
ดงบ้านห้างบ่
แต่มันจะอยู่ บ่ทันพี่น้อง เห็นแต่ตริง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  มันกรูกอยู่โอ้ยบ่ทันพี่น้องเอ้ยพอโจ
ดึงขึ้นดูสะเงาเบื้องนะคะ
บ่ได้ฮะเงาไม่ใช่ค่ะ นี่จะตักเงามาแล้วนี่ค่ะ
ดึงเงามันเลิกขึ้นนะนะอา
ดึงบ่ได้เหมือนแห้งมึงแน่นี่แต่สมัยใดนี่
มันต้น
ประมาณ50 ปีหั่นแหละของหึไห่
เบิ้งสิคือเองมันนี่ ให้อาคืออาเบิดแห้งเลยทางปะโอ้
เหมือนแห้งเลยมันจะสิออกเมื่อแล้ว
เบิ้งเสียผ้าพันให้เบิ้งนี่ทุกคน มันต้น นี่น่ะ ไปมกได้เลยอ่ะ
บ่ว่าหยังเด้อ
มันต้น
เรื่อง
เนี่ย ถ้าได้แห้งอามาซอยนี่สิได้เยอะ <laughs> บ่
บ่ อาเหมือนแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ไหวนำแล้วค่ะแห้งไปเบิด
บ่ได้เลยดึง
มื้ออื่นเอาเสียมมามื้อฮื้อ ใส่บาตรหยาดน้ำแล้ว หัวใหญ่อะไรป๊าดตก ใส่
เห็นแต่ติ่งมันฮะ
นี่เหอะมัน กระทั่งนึกว่าจะปีแล้วมึงว่าจะกระ
ถูกเป็นได้ซ้ำนี่นี่ เบิ่งเอาทุกคนนี่ มันต้น ต้องสิลองซีมเบิ่งมันสิคมบ่ มันต้น
คมบ่บ่
ออกคมๆเนี่ย
มันหลายปีมันบ่ได้เปลี่ยน บ่ได้
โอ้ เบิ่งทุกคนเนี่ย ซากของมันเนาะ ลำมันโอ้ใหญ่จังเนาะ ผ้านี่ งานคม ปิ้นวับปิ้น เลิกงานแล้ว เลิกงานแล้ว
ได้เงินแล้ว ได้เงินแล้ว
ได้เงินแล้ว ได้เงินแล้ว ผู้ใดไปเอาอยู่เฮือนผู้ใดเงินก็ได้
ได้เงินค่าแฮงแล้ว
เจ้าของเพิ่นเมือเลย สองคนนี่บ่ได้เมือบ่ โอทีบ่ ก็เรียกว่าทีซะดอก ไปได้ บ่อนพักพิงนี่ นี่บ่อนนั่งของสปู โอ้ย เมื่อย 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 กินน้ำ กินน้ำก่อน บ่อนนั่งก็ได้ โอ้ย พักผ่อนหย่อนอารมณ์ก่อนทุกคนเอ้ย จอกกะจักมีแต่ช่างกะยามันดอก โอ้ย เมื่อย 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 กว่าจะได้เงินเขานี่ เอายานางออกก่อน ก่อนกินนะ โอ้ ของดี คนนะ ผักหลายๆ นะ มีได้สองเทื่อ นี่แหละ ของมาตอนแม่ ได้ย่างมาตอน ค่ำแล้ว ฮอดเวลาเลิกงานแล้ว ผู้นั้นยังทางไวไว สิเอาโอทีบ่ หรือสิได้ทิปบ่เนาะ บ่เมือบ่ เอา ยังทางต่อ โอ้ย ข่อยสิเมือปะเพิ่นก่อน เอาละพ่อแม่พี่น้อง มาฮอดท้ายคลิปแล้ว สปูก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อ สบายดีพี่น้อง